สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ FIFA 23 ครับวันนี้ก็เป็น part ที่ ห้า แล้วนะ และสำหรับตอนนี้นะครับเราก็มากันเกินครึ่งทางของฤดูกาลแล้วนะครับ โอเคเอาล่ะก่อนอื่นเรามาอัปเดตกันหน่อยครับว่าผมช้อปปิ้งอะไรไปกันบ้างนะครับนี่ครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมซื้อมาหมดเลยนะเพราะว่าเงินเราเหลือตามภาษาคนรวยอย่างที่บอกนะครับเราก็อัพไปให้หมดนะครับส่วนการลงทุนเราก็ถ้ามีเงินเหลือก็ไปลงทุนไปนะครับเผื่อที่จะได้เงินกลับคืนมาเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันต่อนะครับสำหรับนัดถัดไปเนี่ยเราต้องเจอกับทางเวสต์แฮมนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเข้าไปเปิดในตารางพรีเมียร์ลีกให้ดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สองครับ อันดับหนึ่งคือสเปอร์ครับ อันดับสามลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่าแมนซิตี้ตามลำดับนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่าสำหรับนัดนี้เจอกับเวสต์แฮมนะครับ แล้วเราก็เป็นตัวสำรอง
Here's a change for Manchester United.
เราก็เปลี่ยนตัวแทนลาฟินยานะครับในนาทีที่ ห้าสิบเก้า เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องทำอะไรกันต่อนะครับ เรตติ้งเจ็ดนะครับ แอสซิสต์หนึ่งลูก แล้วก็ครองบอลให้ได้อย่างน้อยสามนาที นะครับจ่ายที่บูโน่
And United have it back.
โรนัลโด โรนัลโดจ่ายมาออกขวาลูกนี้กระชากมาหลุดลูกนี้ เล็งแล้วก็กดสูตรยิง
Opportunity to take the lead.
โอ้ โหเซฟได้นะครับ
Oh, dealt with by the goalkeeper.
ปัดออกหลังไปยังไงเราก็ได้ลูกเตะมุมต่อนะครับ มาครับบุกกันอย่างต่อเนื่องครับ นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ เราต้องเร่งทำประตูให้ได้ เตะมุมโดยทาคุมะนะครับ เล็งก่อนครับ เล็งหาพี่โดนะครับ คนนี้โดดสูงมาก มาครับ เปิดเข้ามาลูกนี้
And he's fired over the corner.
เข้ามือ โอ้โห
Well, the goalkeeper made it look as though there was no pressure on him whatsoever.
เล็งอยู่ ตั้งนาน ทุ่มออกมาครับ จะสวนกลับเร็วแต่เราก็สกัดไว้ได้บอลชิงมาที่ทาคุมะจะเลี้ยงไปถูกแซะนิดนึงเพื่อนส่งกลับมาให้ลูกนี้เล็งแล้วก็กดสูตรยิงติดเซฟซองแตกโอ้โหเข้าครับลูกนี้เหลือเชื่อจริงๆ
Shot attempted. Goes at long last. Deadlock broken.
นี่ด้วย พลังอำนาจ
Will that be the one that gives them the win?
ของ power shot นะครับก็ทำให้โกต้องซองแตกไปโอ้โหแล้วเซฟลูกนี้มือจะหักหรือเปล่าเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว ยี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตรนะครับ โอกาสยิงเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะห่างจากโก สิบห้าจุดหนึ่ง เมตร ความเร็วบอล หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เซฟไม่อยู่ครับลูกนี้ ออกนำนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ เจ็ดสิบสี่
What have you made of their performance today?
ทาคุมะครับ ส่งให้คาซิ มิโร่
Well, it's going to be a nervy end to this game, but if they do hold on...
ส่งกับบูโน่ บูโน่จะพลิกลูกนี้แล้วอ้าว
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
โอ้โห แถวบ้านเรียกหงาย เงือบครับลูกนี้ เดี๋ยวก็นอนเอาตัวขวางไว้เลยนะครับ ได้ฟรีคิกระยะหวังผลนะครับสำหรับลูกนี้คาซิมิโร่จะเป็นคนยิงเองนะครับ ไม่ใช่พี่โดของเราเป็นคนยิงนะนี่ครับกรรมการก็เดินไปไล่นะครับ ถอยอีกถอยอีก อย่ามาเนียน นี่ขีดเส้นไว้เลย มาครับ ลูกนี้เล็งแล้วครับ คาซิมิโร่ของเราดูความคมสิจะคมขนาดไหนครับ วิ่งมาซัด
Well, the keeper is happy the bar was there.
อึ้งโอ้โห ไม่ เข้าเหรอเอาโอ้โหนึกว่าเข้าแล้ว
Danger averted. This might be their final opportunity to draw level.
อ๋ออันนี้เป็นลูกเมื่อ กี้ครับที่ยิงฟรีคิกนะเป็นระบบ goal line นะครับ
For good measure, you can see it again, but clearly not over the line.
ให้ ดูนะครับว่า มันไม่เข้านะ มันชนคานแล้วก็เด้งออกนะครับ
No debate over that decision.
แล้วก็ หมดเวลาการ
And there goes the final whistle.
แข่งขันนะครับแมนยูชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จาก
Manchester United are the winners today anyway.
ทาคุมะนาทีที่เจ็ดสิบ สี่
What did you think of their performance?
สำหรับ Objective ของเราครับทำสำเร็จหนึ่งอย่างจากสามอย่าง สำหรับการอัพ attribute นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าตรงช่อง dribbling เนี่ยผมจะเน้นอัพเป็นหลักนะเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นสายเลี้ยงบอลนะครับนี่ครับมีเท่าไหร่เอามาใส่ให้หมด มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้เอาอย่างอื่นมาใส่ด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่แข่งอย่างเดียวนะจริงๆผมอยากเอาอย่างอื่นมาใส่ด้วยครับพวก cutscene พวกอะไรแต่มันไม่ค่อยมีเลยนะส่วนใหญ่มันก็แข่งอย่างเดียวเนี่ยแหละครับ แล้วก็นี่ครับมาถึงแล้วครับรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับเราต้องเจอกับแมนซิตี้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นยังไง มาแล้วครับมี cutscene นะครับ
The stage is set here at Wembley, a sea of fans beginning to descend upon the stadium for what ought to be a riveting Carabao Cup final.
อยู่หน้าสนามเวมบลีย์ ตอนนี้แฟนบอลก็มายืนรอ อยู่หน้าสนามครับเตรียมเข้า สนามกันแล้วนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้ สำหรับภายใน
It's Manchester City,
สนามนะครับตอนนี้ ก็น่าจะพร้อมที่ให้ทุกคน
they face Manchester United, and it's live on E A T V.
เข้าไปแล้ว มาครับตอนนี้แฟน
This is the time when the talking has to stop and the action finally begins.
บอลก็เข้ามาสู่สนามกันหมดแล้วครับ เตรียมพบกับฟุตบอลคาราบาวครับ นัดชิงชนะเลิศ
A warm welcome to Wembley from me, Derek Ray.
ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้พบกับแมน เชสเตอร์ยูไนเต็ด
I'm joined in the commentary box by Stuart Robson, and we're just seconds away from kickoff time in what promises to be a wonderful Carabao Cup final.
เตะกันที่ สนามเวมบลีย์สเตเดียมนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็กำลัง เดินเข้าสู่สนามสำหรับ Objective ในวันนี้ ครับเรตติ้งเราต้องมากกว่า เจ็ดจุดห้านะครับแล้วก็
It is Manchester City
ต้องไม่แพ้นะ แล้วเราต้องยิงให้ตรงกรอบอีกสองลูกอีกด้วยเดี๋ยว
up against Manchester United.
มาดูกันครับว่าจะทำได้หรือ
What a chance for one of these teams to get their hands on.
เปล่า สำหรับตอนนี้ครับก็มายืนเข้าแถวถ่ายรูปกันก่อนนะครับนี่ครับช่างกล้องมาเต็มเลยครับมาทุกสำนักข่าวรอบสนามนี่ครับสวยงามครับมีจุดพลุนะ แมนซิตี้วันนี้ครับก็มาอยู่ในชุดสีฟ้าครับส่วนแมนยูก็อยู่ในชุดสีเหลืองนะครับหรือสีอะไรวะเนี่ย เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเอ๊ะทำไม
This should be one to savour.
ภาพในสนามมันมืดมืดหม่นหม่นมองมองยังไงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าผมตาลายไปเอง
Manchester City get the contest underway.
สีมืดแปลกๆ
Introducing the starting players for Manchester City.
นะครับช่างมันเล่นไป ก่อน
And he read it well defensively.
เราจะสวนคืนนะครับลูกนี้เลี้ยงไปครับวิ่ง ไปดีครับพี่
Introducing the starting players for Manchester City.
วิ่งไปครับ จ่ายทะลุช่องลูกนี้กอริอาหลุดเดียวแล้วก็ยิงไปลูกนี้ครับโอ้โหคมจัดๆโอ้โหเอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ครับกอริอาครับลืมบอกนะครับเหมือนว่าพี่โดของเราจะเจ็บนะครับก็เลยเป็นกอริอาเข้ามาแทนซึ่ง ไม่รู้มันเข้ามา
Well, just look at this again.
อยู่ในทีมเรา เมื่อไหร่นะครับ
The speed of counter-attack is so impressive, and his movement's so clever.
คือทุกครั้งที่แข่ง นี้ผมจะต้องแปลกใจว่ามีนักเตะใหม่ๆ เข้ามาตลอด
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
เลยนะ เอาละ ครับออกนำนะครับหนึ่งประตู ต่อศูนย์จากคนนี้ครับ
Smash it as hard as possible.
จัวควินคอเรีย
What a good goal. Opponent.
มาครับทาคุมะพลิกตัวมาได้ครับเลี้ยงมาครับส่งให้คอเรียคอเรียส่งต่อ
Correa.
ให้ลาฟินยาลาฟินยาส่งทาคุมะพลิกตัวมาแล้วลอง
Oh, lovely incisive pass.
ยิงลูกนี้โอ้โห super save ออกไปได้ครับ จ่ายต่อที่มาเลแตะโฟเดนโฟเดนลูกนี้หามุมแล้วยิง super save ครับ
Mahrez. Well, the supporters think it's on.
โอ้โห
Well, flinging himself at it.
เกือบแล้วฮะ จ่ายออกซ้ายไปที่ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์กระชากมาลูกนี้
Haaland.
มองเห็นเพื่อนเปิดเข้ามาตรงกลางโล่งๆอยู่คนเดียวครับซินวาแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โห
And nobody there to pick him up in the centre. The equaliser in this final.
ไม่มีคนประกบเลยฮะอยู่ตรงนั้น โอ้โหประกบพลาดอีกแล้วครับกองหลังแมนยูนี่ครับเบร์นาโดซินวานะครับผู้ทำประตู
What next in the drama? Well, just look at this again.
ดูภาพช้า นะครับเปิดมาโอ้
The speed of counter-attack is so impressive, and I have to say the finish is just brilliant from Bernardo Silva.
โหแม่นยังกระ จับ วางครับ ลงขาแล้วก็ยิงเลยครับลูก นี้ ห่างจากโก สิบ หกจุดสามเมตรนะครับ
He's such a good technician. It's a wonderful goal.
ตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง หมดเวลาการแข่งขันในช่วง เก้าสิบ นาทีครับทำอะไรกันไม่ได้ครับต้องไปต่อเวลาพิเศษ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับทั้งสองฝ่ายก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวนะครับแมนซิตี้เอาแมนดี้ลงมาครับส่วนทางแมนยูก็ส่งแอนโทนีลงมา นี้ฮาแลนด์จะจ่ายก็ติดกองหลังนะครับเขี่ยออกมาที่ลงฝั่งซ้ายก่อนจ่ายต่อให้รัดฟอร์ดอย่างเร็วรัดฟอร์ดแต่หลุดแล้วครับลูกนี้แล้วก็ยิงไปครับโอ้โหแต่ทีเดียวหลุดกองหลังครับแล้วก็ใช้โอกาสช่วงนี้ยิงครับออกนำนะครับสองประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับโอ้โหลูกนี้ถือเป็นลูกชี้เป็นชี้ตายเลยทีเดียวนะนี่ครับดีใจกันใหญ่ครับเพื่อนๆมาดีใจกันทั้งสนามเลยครับตัวสำรองอะไรมากันหมดเลย อันนี้ดูเบปก้าครับโกคนใหม่ที่มาทำหน้าที่แทนพี่เดย์ของเรา แฟนๆก็เฮฮาครับถ้ายังครองสกอร์นี้อยู่ได้นะครับจนจบเกมเราก็จะได้แชมป์แล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าก่อนครับให้โปรโมชั่นสองครับเบอร์สิบครับมาคัสแรชฟอร์ดโอกาสเป็นประตู ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหเฉียบคมมากเอาละครับออกนำนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับในนาทีที่หนึ่งร้อยสาม ซินวาครับไปครับจ่ายให้เพื่อนคันเซโลคันเซโลตบกับซินวาเปิดเข้ากลางลูกนี้มงสกัดออกมาครับ บอลมาอยู่ที่เราครับเก็บบอลได้ไปครับอ่าครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับในที่สุดนะครับเราก็ได้แชมป์ของคาราบาวครับ โอ้อันนี้คือถ้วยแรกเลยครับที่เราได้นะครับถึงจะเป็นถ้วยเล็กแต่เราก็เอาไว้ก่อนละตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูฉากการรับถ้วยนะครับว่าของซีซั่นนี้จะเป็นยังไงนะนี่ครับผลการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งแมนยูสองสำหรับผู้ทำประตูฝั่งแมนซิตี้ครับก็ซินวานาทีที่เจ็ดสิบแปดทางแมนยูก็คอเรียนาทีที่สี่นะครับแล้วก็แรชฟอร์ดนาทีที่หนึ่งร้อยสามสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของการรับถ้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะมีกอดคอกันเป็นวงกลมแบบนี้ก็คล้ายๆกับภาคก่อนๆเลยนะครับไม่มีท่าอื่นเลยนะ เอาครับตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปรับถ้วยกันนะครับ แต่สีมันมืดหม่นจริงๆนะผมไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ยเออไม่รู้เพราะอะไรครับโอ้เหมือนจะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับอยู่ตรงข้างหน้าเหมือนมีโต๊ะสำหรับนักข่าวตั้งอยู่นะครับถ้าเกิดสังเกตให้ดีๆนะลองย้อนกลับไปดูก็ได้ แล้วก็กัปตันทีมของเรานะครับเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส มาครับเดี๋ยวมาดูฉากยกถ้วยกัน
The Cup winners.
ผมว่าที่มันเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะครับน่าจะเป็นมุมกล้องครับมุมกล้องปกติมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหม อันนี้เหมือนเป็นมุมกล้องที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเตะมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีฉากนี้ครับฉากที่วิ่งเอาถ้วยวิ่งมาชูให้แฟนบอลดูนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆของเดิมนะครับ แต่ที่แตกต่างไปผมว่าน่าจะเป็นมุมกล้องแหละ เออดีไม่ดีใช้ฉากแอนิเมชันเดิมด้วยซ้ำ
Between players.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งถ้วยกับฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ นี่ครับ The Winner ของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาล่ะตัดมาฉากซ้อมบอลกันบ้างนะครับ ให้ดูแบบชิวๆนะ อันนี้ก็เป็นซ้อมการเปิดลูกนะครับ โดยที่มีคนไล่ตามประกบเราด้วยนะ ก็มีคนที่อยากจะดูในช่วงที่เราซ้อมด้วยนะ คือไม่อยากจะดูเฉพาะช่วงแข่งอย่างเดียวนะครับ อยากดูหลายๆอย่าง นี่จัดให้ครับจัดให้ เป็นการซ้อมเปิดเข้าไปแล้วให้ผู้เล่นของเราทำประตู แล้วดูตัวประกบมันสิ เอามาวางไว้อย่างใกล้เลย นี่ครับแทบจะกอดกันอยู่แล้วนะ ใกล้ขนาดนี้โอ้โหเราเพิ่งได้แค่สี่ร้อยคะแนนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับจุดมันก่อน นี่ครับไม่ได้นะ มันมันต้องใช้ความเร็วกว่านี้ครับ เปิดไปเลยก็ โอ้โหไม่ถึงอีก โยนเลยครับ อาศัยโยนเร็วครับ เนี่ยมีคนบอกผมว่าอยากจะให้ทำคลิปมากกว่า ยี่สิบ นาทีให้ได้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยถ้าเอาไอ้ฝึกซ้อมอันเนี้ยมาลงเนี่ยน่าจะเกินนะ น่าจะถึง ยี่สิบ นาที เนี่ยชิวจัดเลย มันต้องกระชากครับ ต้องกระชากหามุมแล้วก็ลองเปิด โอ้โห สวยลูกนี้ ไปครับ เปิด โมง อื้อหือ พอเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ มันต้องงี้ครับ แตะกระชากมาแล้วก็เปิดเลยครับ แล้วก็ยิง ให้แตะแล้วก็เปิดแล้วก็ยิง อย่างนี้ครับ อุ้ยอุ้ยเกินเกิน สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วก็ลองเล่นกันได้นะครับ ต้องแตะจังหวะหนึ่งแล้วก็เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะวิ่งมาทัน แต่จริงๆผมไม่ค่อยถนัดยิงลูกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการยิงแบบโฟกัสนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแถบตอนก่อนที่มันจะยิงไหม เราต้องกดให้ตรงสีเขียวพอดีนะครับ มันถึงจะยิงแม่น โอเค ฝึกเสร็จแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาไปกันต่อครับ สำหรับนัดถัดไปเนี่ยจะเป็นฟุตบอลถ้วยแล้วนะ ยูโรปาลีกนะครับ เจอกับปอร์โต้ สำหรับวันนี้เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
What a mouth-watering prospect this is.
นี่ครับ เป็น cutscene ก่อน แข่งยูโรปาลีกนะครับมีฝนตกอีก
Two genuine heavyweights of European football, both with the potential to go all the way.
แล้วนะครับ ฝนตก บ่อยมากเลย ตอนนี้ แฟนบอลก็เริ่ม ซื้อตั๋วแล้วครับกำลังทยอยกันเข้ามาครับตอนนี้
It's difficult to pick a winner here. It's Manchester United.
โอ้โห นี่ ใครหน้าเหมือนซาน
They face Porto, and the action comes your way next on E A T V Live.
โชเลยอะคนเนี้ย โอ้ เหมือนมากครับ
Evening on what is a perfect night for football.
มาครับศึกยูโรปาลีกนะครับระหว่าง
The floodlights shining down on the players as we speak.
เอฟ ซีปอร์โตพบ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับในการ
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
แข่งครั้งนี้ครับก็เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะ ครับของศึกยูโรปาลีกเดี๋ยวเรามา
And only sixteen teams are left in the Europa League.
ดูกันนะครับว่าเราจะ สามารถผ่านปอร์โต ไปได้หรือไม่สำหรับคำสั่งจากเทนฮากในวันนี้นะครับเรตติ้งต้อง
It's Porto versus Manchester United.
มากกว่า แปดจุดห้า
Well, Derek, if United get their attitude absolutely right, work hard to win the ball back and play to their potential.
แล้วก็ยิงให้ตรงกรอบทั้งหมด สองลูกนะครับแล้ว ต้องแอสซิสต์ให้ เพื่อนยิงได้อีกหนึ่งประตู นี่ครับกำลังเดินลงสู่สนามนะครับโอ้โหแต่ตรงแผ่นป้ายนะครับแผ่นยางตรงนี้ทำได้เหมือนจริงมากเลยครับมีเงา มีอะไรแบบสะท้อนมาใส่ด้วย ตอนนี้ทุกคนก็ลงสู่สนามกันหมดแล้วนะครับ เอาล่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์ลูกกันเลย ขอบอลครับลูกนี้มาครับได้บอลแล้วครับโชว์ความเร็วไปครับนี่ครับแตะวิ่งแข่งเลยครับเรียกมาวิ่งแข่งครับมาครับลูกนี้ลากเข้ามาลากเข้ามาเพื่อนอยู่ตรงกลางเปิดเข้าไป
Takia. Chance to attack using width. Must take the lead here.
ลูกนี้มา ยิงแล้วส่งต่อแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โหแม็กโทมิเน่ครับ
Has been coming.
ถือว่าประสานงานกันได้สวยครับสำหรับวันนี้ ออกนำเร็วเลยครับในนาทีที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพช้านะครับ
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box,
เลี้ยง มาครับสุดเส้นแล้วก็ เปิดไปลาฟินยาไม่ยิง
just begging someone to get on the end of it.
ครับแล้วก็ส่งให้แม็กโทมิเน่ยิง
And then the shot is emphatic. He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
ก็ถือว่า ตัดสินใจได้ดีนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็ โล่งอยู่พอดี
What a good finish.
ออกนำนะครับหนึ่งศูนย์ ซันโชครับจ่ายให้โรนโดจ่ายมาลูกนี้สวยครับกระชากครับติด
Takia.
speed กระชากหลุดเดี่ยวลูกนี้เล็งแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับ
And he's made headway. The quick one two, and they've turned this game on its head.
โอ้โห ออกนำนะครับ สองประตู ต่อศูนย์นะครับทิ้งห่างกันแล้วนะอันนี้ลูกที่สองเนี่ยห่าง จากลูกแรกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
นะครับอันนี้นาทีที่สิบเก้า
He has such good balance and pace.
ระยะ ห่างจากโกเพียงแค่ สิบสามจุดแปด
That's a top-class goal, isn't it?
เมตร เท่านั้นนะครับโอ้โหแล้วก็เลือกเอามุมแคบด้วยนะ นำห่างแล้วครับ สองศูนย์ โมงออกมาครับเราจะสวนเร็วครับได้บอลลูกนี้ไปครับจะไปแล้วมันดึงเสื้อโอ้ โหจาน
A foul it most certainly was.
มันดึงเสื้อโอ้โห
Free kick given.
โอ้ดึงอย่างน่า เกลียดเลยครับลูก
Well, he's gone into the book.
นี้โดนใบเหลืองไปเป็นที่เรียบร้อย
Well, he was late and he deserved a booking for that.
ครับ โอ้แต่ก็ปล่อยให้วิ่งไม่ได้ครับตัวนี้วิ่งแล้วไปเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดึงเสื้อเสื้อจะขาดอยู่แล้วก็โดนใบเหลืองไปหนึ่งคน โอตาวิโอครับจ่ายทะลุช่องลูกนี้หลุดไปแล้วก็ยิงครับแต่น่าจะออฟไซด์นะครับโอ้โหออฟไซด์อย่างเยอะเลยเมื่อกี้
But offside is the verdict.
นี่ครับ
Well, it's a good finish, but he was just offside.
อย่าโวยวายครับ อย่าโวยวายมันออฟไซด์
Great decision by the...
For the first half here.
โอเคครับหมดเวลาสำหรับในครึ่งแรกเดี๋ยวเราไปต่อกันในครึ่งที่สองกันนะครับ เฮ้ยกดผิด
Here's a change for Manchester United.
เฮ้ยโอ้โห โอเค เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ คือมันสามารถกดขอเปลี่ยนตัวได้ครับแล้วเหมือนจอยลั่นน่ะกดขอเปลี่ยนตัวเฉยเลยอ่ะ นี่ติดบั๊กด้วยไม่มีข้อมูลอะไรขึ้นมาแสดงหน้าจอด้วยนะครับโอเคช่างมันครับได้แต่ทำใจนะ กดไปแล้วแก้ไขไม่ได้ครับ สำหรับช่วงที่เหลือก็ simulate มาเลยครับสรุปแมนยูก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นั่นเองโอ้เรา objective เราทำสำเร็จแค่หนึ่งอย่างจากสามอย่างนะครับโอเคสำหรับตอนนี้นะครับมีคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมนะครับว่ามีทรงอะไรกันบ้างเอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปเลื่อนให้ดูแบบเร็วๆนะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดดูเอาเองแล้วกันจริงๆทรงผมนี่ครับมันก็เหมือนกันทุกภาคนะครับแต่ละภาคนี่เหมือนกันหมดเลยแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือถ้าคุณอยากจะให้ผมเปลี่ยนทรงผมเนี่ยนะแล้วคุณเลือกอันที่ถูกใจได้แล้วเนี่ยคุณจะบอกผมยังไงครับเพราะว่ามันไม่มีชื่อของแต่ละทรงผมนะหาวิธีบอกกันเอาเองนะเอาแบบที่ผมเข้าใจด้วยนะมีบางคนบอกว่าอยากได้ทรงผมหนุ่มเกาหลีนะครับผมก็งงว่าทรงผมหนุ่มเกาหลีนั้นเป็นยังไงเนี่ย โอเคครับช่วงว่างๆของเราก็มาซ้อมกันนะครับมาซ้อมยิงจุดโทษกันนี่ครับ โอ้โห ซ้อมไว้เยอะๆนะครับเผื่อตอนที่เขามียิงจุดโทษเราจะได้ยิงกับเขาบ้างนะโอ้โหเมื่อกี้กดผิดนะครับ นี่ครับเราจะต้องรอตอนที่วงกลมนะครับวงกลมรอบลูกบอลเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะครับอยู่ใกล้ลูกบอลที่สุดเนี่ยให้กดเลยนะแล้วก็เลือกทิศทางนะครับส่วนพลังหรือแรงที่จะใช้เตะเนี่ยให้ดูขีดบนหัวเราเนี่ยแล้วก็สำหรับการยิงจุดโทษในภาคนี้ครับที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับมันต่างจากภาคที่แล้วนะเป็นสิ่งใหม่ที่เขาเพิ่งปรับปรุงมาใหม่นะครับในภาคก่อนนี่จะยิงอีกแบบหนึ่ง จริงๆตอนซ้อมนี่ก็ดีนะครับไม่ต้องใช้แรงในการพากเยอะเท่าไหร่ เอาล่ะตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับไปกันต่อเลย โอเคครับสำหรับนัดถัดไปครับเราก็อยู่กันที่ศึกยูโรป้าลีกนั่นเองสำหรับรอบนี้ครับจะเป็นรอบ quarter นั่นก็คือเหลือแค่สี่ทีมนะครับเดี๋ยวเราต้องเจอกับเซบีย่า The Let's Go Marching นะครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับของแมนเชส
What a mouth-watering prospect this is. Two genuine heavyweights of European football, both with the potential to go all the way.
เตอร์ยูไนเต็ดผู้คนก็ รออยู่นอกสนามนะครับแฟนๆบอล ก็รอที่จะเข้ามาดู เราเตะแล้วนะครับตอนนี้แต่ยังไม่มีใครได้เข้านะ
It's difficult to pick a winner here. Stay with us, we'll have all the action for you from Manchester here on E A T V Live.
ครับเตรียมความพร้อมใน สนามอยู่นี่ครับบรรยากาศ ข้างในสนาม ศึกยูโรปาลีกรอบสี่ทีมสุดท้ายครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเซบีย่าเตะกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด
Welcome everyone to England's Northwest. The action soon to get underway here at Old Trafford.
โอ้โห เมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่ข้าง นอกกันเต็มอยู่เลยครับเข้ามากันเมื่อไหร่เนี่ย กองเชียร์เนี่ย
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gallery, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
สำหรับ แมนยูครับวันนี้ก็เป็นเจ้าบ้าน นะครับอยู่ในชุดสี แดง สำหรับสิ่ง ที่ต้องทำนะ ครับในวันนี้เรต ติ้งต้องมากกว่า
And what we have for you is quarter-final action in the Europa League.
เจ็ดจุดห้าแล้วก็ห้ามแพ้ เด็ดขาดอย่างสุดท้ายคือส่งให้ได้เจ็ดครั้งนะครับ
It's Manchester United
อันนี้เป็นวิวสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ
against Sevilla.
จากมุมด้านบน
Well, Derek, it's a chance to put one foot in the semi-finals here.
นะสวยงามมากๆเลย ตอนนี้ ทุกคนน่าจะพร้อม
This should be a great tactical battle between two very good coaches.
ลงสนามนะครับเดี๋ยว เราไปเคลียร์ลูกกันเลย จ่ายมาครับคาซิเมโร่ต่อให้ทาคุมะครับทาคุมะต่อให้โรนัลโดลูกนี้จะหลุดไหมแล้วก็จ่ายออกขวาโล่งๆคนเดียวแล้วก็ยิงไปครับลาฟิญาโอ้โหเริ่มเกมมาดีนะครับออกขึ้นนำเร็วนะครับเพิ่งนาทีที่สิบเก้าเท่านั้นเองนี่ครับจากคนนี้เบอร์เก้าของเราครับลาฟินยานั่นเองเราก็เลยอดได้แอส
Takia. Beautifully disguised ball.
ซิสต์เลยนะครับ
Well, let's just take another look at this through ball by Ronaldo.
ดูภาพช้าอีก ทีนึงครับ
He gets the timing absolutely right, and there's
โอ้ใจลูกนี้สวยมากนะครับแล้วก็หลุดเดี่ยวมาเลยนะ ตัวตัวกับผู้รักษาประตูแล้วก็เลือกมุมยิงเข้าไป ออกนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ใส่เบอร์เก้าแต่เล่นเป็นปีกขวาตลอดเลยนะครับ จ่ายออกขวาไปครับตบเข้ากลางลูกนี้เห็นเพื่อนแล้วจ่ายทะลุช่องไปที่โกเมสครับเล็งเหลี่ยมลูกนี้แล้วยิงเข้าไปก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหตามมาตีเสมอได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนี่เราเพิ่งเริ่มครึ่งหลังได้ไม่กี่นาทีเองนะครับ นี่ครับโอ้โหวิ่งฉีกมาฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มารอรับบอลครับซัดมุมแคบเข้าไปลูกนี้ที่เสาไกลตามตีเสมอได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จะชิงวันทูกันลูกนี้โดนคาเซมิโร่แย่งบอลมาได้ครับโดนฉกบอลไปเรียบร้อยครับมาครับกดขอบอลครับส่งสวยครับลูกนี้ทะลุช่องไปพี่โดตัวตัวแล้วก็ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยแล้วครับเสียบสามเหลี่ยมตุงตะข่ายทันทีครับปล่อยให้หลุดตัวต่อตัวแบบนี้ไม่เคยพลาดสักทีเลยนะครับ แล้วฝั่งเซบีย่าครับถึงกับนอนหงายอยู่กลางสนามเลยนะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่สี่นาทีนะครับจะหมดเวลาแล้วแต่นี้ต้องชมการแอสซิสต์ของเราด้วยครับทะลุช่องไปถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยครับออกนำสองหนึ่ง พยายามจะแหวกไปทางขวาครับโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ออกไปครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ
For Manchester United
สำหรับภารกิจในครั้งนี้ครับทำได้ สอง อย่างจาก สาม อย่าง เอาละเดี๋ยวเราแวะกันมา training สักหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอ simulate นะครับ เพราะว่าเราได้เกรด A มาทุกอันแล้วนี่ครับ level up มาถึง ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ และนอกจากได้เลเวล ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เราก็ได้ skill point มาอีกทั้งหมด สี่ skill point ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะว่า dribbling ที่เราเคยอัพเอาไว้ครับว่ามันเต็มหรือยัง นี่ครับ โอ้โห อีกตัวสุดท้ายนี้ต้องใช้ ห้า skill point นะครับ เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอเก็บ skill point เอาไว้ก่อน แล้วค่อยเอามาอัพทีหลัง แล้วนอกจากเรื่อง skill นะครับ เดี๋ยวเราแวะมาดูกิจการของเรากันบ้างดีกว่านะครับ ว่าที่เราลงทุนไว้เป็นไงบ้างครับ ในหมวดของ investment นะครับ ก็มี phone app นะที่เก็บตังค์ได้แล้วนะครับ ลงทุนไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ได้กลับมา ห้าหมื่นหกพัน ส่วนอันไหนที่มันมีขึ้นมาให้ลงทุนได้นะครับ ผมก็จะกดลงทุนไปทุกอันเลย อย่างน้อยก็ได้ตังค์คืนมาครับ ถึงขาดทุนก็ขาดทุนไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในอันดับที่ สาม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัดคลิปออกมาแล้วจะได้ ยี่สิบ นาทีหรือเปล่านะ มีแต่คนแซวเรื่อง ยี่สิบ นาทีเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ